โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอย่างนี้ก็เกมมิ่งก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า asphalt 8 นะครับนะ โอเค วันนี้ผมจะมาเล่น Career Mode กันนะครับ โอเค เริ่มจาก อันนี้ เอาละ รอบเดียวนะครับ เริ่ม อันนี้ผมเล่นผ่านเล่น iPhone นะท่านผู้ชม อันนี้ iPhone 10 นะที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ คือมีคลิปนี้ผมจะทำ Car X Street แต่ไม่ได้ลงเพราะว่าโดนคลิปแบนเมื่อตอน หน้านั้นนะครับ เมื่อก่อนหน้านั้นก็คือโดนแบนนั่นเอง ใบเหลืองครับใบ ไป ช่วงเป็นอย่างนี้อีกแล้ว Airtime ไม่มีนะครับ ก็มี Airtime ลำบากเพราะจุดนี้แหละไม่ต้องดิฟ มันมีแบบในคอมแหละแต่อันนี้ผมอยากเล่นผ่านมือถือ เดี๋ยวต้องผ่านใน คอมนะครับ พอละพอ เอฟคีไปตัด Perfect Nitro โอเค ก็มี Airtime นะครับ แต่อันนี้ผมต้องทำ โอเค อย่าละอย่าละ โดน จึ๊บแล้วก็กดทีในโตรมันแค่รอบเดียวนะผมต้องกระโดด แต่นี่ผมไม่ได้กระโดดอย่าลืม นั่นแหละ ไม่ใช่มันถึงจะไม่ผ่านนะ นี่เป็นโหมดคลาสสิก ช้านะครับ อัตราเร่งของดอทของสีแดงเนี่ยผมดูแล้วนะมันแรงนะครับ มันแรงดี แต่ที่ผมพูดจริงแรงจริงๆเลย เอาละ ได้เวลา airtime แล้วครับ พี่น้อง ได้เวลา airtime ชู โอ้ยเชี่ยเชี่ย ไป ครับ ขอ กระโดดหมุน อุ้ยเกือบนะมันช้า จริงๆเอาดี้มันก็แรงแหละแต่มันช้าเราไม่ได้จูนนะครับ ไม่ได้แต่งอุ้ยเชี่ย เกือบ จริงๆเกมนี้เล่นมันดู แต่ผมชอบอันเก่านะ อันผมชอบภาค8นะ ส่วนใหญ่ภาค9มันมีแต่มันเพิ่มโหมดน้ำมันเข้ามานะ นั่นแหละ สภาพที่เห็นนะครับ มันไปทางขวาเนี่ยผมไปทางนี้ครับ อุ้ย ทางขวานี่ไปโคตรไวเลย ไวจริงๆดูดิ ไวมากอะไวจนแบบไม่รู้จะตามทันหรือเปล่า โอเค บูทอันนึงไม่ไงตามมาถึงแล้ว โดน อัตราเร่งถือว่าดีนะ คือมันดีก็จริงนะ คือไอ้พวกรถดอนนี่ถือว่าอัตราเร่งดีครับ ถึงแล้วนะครับ ชนะ แต่ ดูหลังได้ไหม ดูหลังไม่ได้ อุ้ย ติบ นั่นแหละ <coughs> เรียบร้อย ที่หนึ่งนะครับ season pass season pass เพิ่มมานะเหมือนภาคก่อน ผมชอบอันเก่านะการอันเก่า ไม่ใช่อันใหม่ ได้ star นะได้ดาวเพิ่ม ไม่ต้อง มันจะมีโฆษณานะท่านผู้ชมอันนี้ผมพูดจริงนะดู เดี๋ยวมันก็ขึ้นโฆษณา ไม่ใช่ตอนนี้ นี่ครับ race ใหม่ก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆแบบ season หนึ่ง ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆประมาณเหยียบไปถึงประมาณ100ดาวเนาะ ถ้าเราเล่นได้ถึง3ดาวเนาะ นี่ผมเล่นครบแล้ว ไปที่เป็น class D นะครับ ถ้าเป็น อ๋อ นี่ต้องปลดล็อก โอเค ถ่ายไปกี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่รู้ด้วย โอ้โห อ้าว อ๋อ ต้องจูน เริ่มแล้ว เริ่มจูนแล้วนะครับ แป๊บนึง อัปเกรด โอ้ย ยาง อุ้ย ต้องซื้ออย่างนี้อีก สวยแล้ว ต้องเล่นโฆษณา ฮะ โอเค สงสัยต้องเอารถคันเดิมที่มันเล่นได้แรงๆอ่ะ แป๊บนึง คันไหนนะ เนี่ยคันเนี้ย แต่ รถผมไม่แรง เอาเว้ย คันนี้เล่นได้ อ๋อ ระดับมันน้อยนะครับคันนี้ เอ้า ตัวของแพ็ค เมื่อกี้เผลอไปกดโฆษณา น่าจะ ต้องรอ จริง Android นี่เกมโฆษณาเยอะนะ อันที่เกม Android มันเยอะนะท่านผู้ชม โอเค เล่นโฆษณาได้10,000นะครับ ได้10,000โอ้โห ได้10,000จริงๆด้วย โอเค คันนี้แหละดีที่สุดนะครับ ดูอัตราเร่งดิ เยอะ อัปเกรดได้นะ โอ้ ต้องเล่นโฆษณาหมดเลยท่านผู้ชม ผมทำได้แค่เล่นไปเลยแล้วกัน โฆษณาอีกแล้ว <laughs> โฆษณาไม่ตรงปก โอเค เอ้ย เกมซอมบี้ เมา มอยนะ เมามอย โอเค จรวดนะครับ จรวด ไอ้คลาสสิกเนี่ย ไอ้นี่คือไดจรวดนะครับ โอเค กุนนาน่า กุนอาน่านะครับ ผมเล่นมา2ตาก่อนละกันนะครับ โอเค กว่าจะเริ่ม ฉี่ในตุส ปุ้ม ไป ชนนะครับชน เอ้ยจะรีบกันแต่โอ้ย มันไม่มองทาง เช็ค ที่สี่นะครับทีนี้ต้องทำยังไง ใช่แล้ว ดอฟนี่รถแรงนะ จริงๆเกมแรกที่คุณเห็นเนี่ยอันนี้จะเป็นรถแรกของคุณแหละนั่นแหละ คือรถแรกของในเกมเลย จะเริ่มแล้วจะเริ่มตรี ออกในตัด เอ้ยเกือบ ไปไหน โอ้ยไม่ทันอุ๊ทัน <laughs> พอมันเป็นเล่นหมดนี้มันไม่ค่อยชิน โอ้ย200นะครับ200 กิโลเมตร 10 ชั่วโมงนะ210นะครับอุ้ยให้ทันเวลา เดี๋ยวในโหมดนั้นมันเคยมีโหมดทันเวลาไหม ไม่เคยมันเคยมีวะมีมานานแล้วมั้ง อุ้ยคันนี้แรงเป็นบ้า คันนี้แรงเป็นบ้าเลยผมขอฉีดในตัดก่อน ที่แรงจริงๆ ผมว่าตามไม่ทันแล้วล่ะ นี่ตามไม่ทันครับ ทันละไอ้นี่แม่งแรง ครับแรงจริงๆเอาแซงแล้วไปแล้ว ไอ้ข้างหลังก็เร็วเกิน perfect run นะครับฉีดต่อ ถ้าเราไม่ชนก็จะเป็น perfect run อ่ะ อันนี้เอาในตัดเพิ่มนะครับอันนี้ก็อยากเอาด้วย แต่ผมเต็มหลอดก่อนนะพี่น้อง เฮ้ยอันนี้ไม่แยกทางอันนี้ไม่แยกทาง เอ้ยรอดช่องได้พอดีเลย perfect nitro 50 perform โอ้ยเลย เกย ไอ้แย่ผมเพิ่มในตัดต่อนะครับด้วยการหมุนหุ่นมันเพิ่มเร็วนะ จริงๆ เพิ่มในตัดนะครับเพิ่มในตัด ฉีด อึ๊บ นี่ก็ในโตนะครับ รอบเดียวนะรอบเดียว เจ๋ง อุ้ยเอ้ามีหมดดีเพย์อ๋อ เรียบร้อย ทันเวลานะท่านผู้ชม เมโด24โอเคก็ สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับตำรวจสองตานะครับผม